นี่ครับบามันเลือดร้อยนะครับสองตัวนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีใบมีหลอดนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ก็เปิดแบ่งตัวละ 38,000นะครับ ตัวนี้เปิดแบ่งตัวละ 38,000นะครับ ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ใช้คุมฝูงได้นะครับ นี่ครับ สองตัวนี้
โอ้โหสุดยอด
อนาคตพ่อพันธุ์
ดูไข่ดูไข่เสมอเลยเห็นไหม
<laughs> จาโรเล่นะฮะ
นี่ขนาดไข่อย่างนี้นะ ดูคออย่างกับสิงโต
ครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ต้องมี85,000
อ๋อตัวนี้เปิด 85,000ชาโรเล่เลือดสูง
ดูคออย่างกับสิงโตนะ
ครับ
ดูไข่เสมอเลย
ดูครับใครสนใจ
จับตัวนี้ก็ไม่เอาเอาไว้ทำพ่อพันธุ์เราเองดีกว่า ดูกกหาง
ตัวนี้ เรานำเข้ามาใช่ไหมหรือว่า
เอามาจากคอกเพื่อน
คอกเพื่อนอ๋อ
ที่ไอ เชียงราย
ครับผม
ดูจมูกดูนี่ก็ฝรั่งเศสจ๋าแล้ว
ใช่
คือถ้าเกิดงัวพันธุ์แท้เนี่ยชาวเล่ดูหูหูจะสั้น จมูกชมพูหมดอ่ะ
บีทมัตเตอร์นะครับตอนนี้ดูลูกมาแล้ว เป็นลูกตัวผู้นะ
แม่ลูก350,000เนี่ย
แม่ลูกอ่ะ เราจะแบ่งใช่ไหม
ก็แบ่งหมดอ่ะ
แม่ลูก 350,000นะครับบีทมัตเตอร์
แม่ท้อง
แม่ท้องด้วย สนใจก็เข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ
แล้วเพื่อนสนใจเนี่ย ฮะ
สนใจบามันพ่อบามันเรียบร้อย
เหรอ
นี่ตัวนี้ครับบี
ไม่ใช่ว่ายังไงจะชอบใส่กระเป๋า
นี่สวยๆนะครับ
เพราะราคานี้เนี่ยดูที่ขาย